อันนี้ฮาวนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ฮาวโอเค ให้เด็กๆนะ
นี่ค่ะ
นี่ฮาวค่ะ ดี
นี่ค่ะ
อ่ะนี่ฮาวนี่ฮาวค่ะอ่ะ
ต่อคนปิดไมค์
ให้เราเปิดหนังสือสีชมพูเล่มนี้นะ
แต่หนูเปิดเลย
ในหน้าที่มีแอปเปิลกับองุ่นอ่ะใครเปิดเจอแล้ว โอเคหน่อยใครเปิดเจอแล้วขอเคหน่อย
ผมไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรอันนี้
เขาจะให้ว่าแตงโมเพราะส้มเคยดูดิ
แตงโม
อันนี้
ใช่
ทำรอย
ค่ะโอเคมีคนเปิดเจอแล้ว
พูดเขา
เปิดไปหน้านี้เลยนะแล้วก็เตรียมดินสอเตรียมสี
ได้ปะ
มาด้วยนะคะ
แล้ว เหมือนผู้เฒ่าเลย
อ่ะ โอเคอ่ะพอเราเปิดอันนี้เสร็จแล้วนะ เราจะมาทำกันนะคะก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อนโอเคปะเรามาทบทวน แบบนะ อ่ะเรามาทบทวนคำศัพท์ก่อนนะอ่ะทีนี้อ่านตามเราชื่ออันแรกซีกวาแตงโม
ดีกว่า
ดีกว่าแตงโม
แตงโม ดี
โอ้โห สุดยอดไปเลยอ่ะซีกวาแตงโม
กว่าแตงโมดีกว่าแตงโม
ต่อไปมาดูข้างๆดีมากซีกวาแตงโมเนาะต่อไปจีจื่อส้ม
ดีกว่า จืด
จีจื่อ
แตงโม
ส้ม
สีส้ม
ดีมาก จีจื่อส้มจีจื่อส้ม
ส้ม
จีจื่อส้ม
สีส้มพุทธ
โอ้ยสุดยอดเลยเป็นคนจีนเลยนะคะ แป๊บนึงนะ
เบาๆหน่อย
โอเคค่ะต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาดูอันต่อไปนะก็คือแอปเปิลเรียกว่า苹果苹果แอปเปิล苹果แอปเปิล苹果แอปเปิล ออกเสียงตามด้วยโอ้โหมีคนออกเสียงตาม苹果แอปเปิลโอ้สุดยอดเลยค่ะต่อไปค่ะ葡萄องุ่น葡萄องุ่น葡萄องุ่นออกเสียงสิ葡萄องุ่นโอเคอ่ะทีนี้นะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดเลยนะเดี๋ยวเราชื่อเปิด แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราชื่อกดเลื่อนไป แป๊บนึงนะคะ โอเค เราจะกดแชร์ไปหน้าจอตรงนี้นะคะ
จะเขียนแล้วนะคะ
มาค่ะ
ก็ไม่ได้อ่ะ
เราเปิดหน้านี้มาแล้วใช่ไหม เรามาทำอันข้างล่างก่อน เห็นปะที่มันจะมีรูปแอปเปิลกับองุ่นใช่ไหมคะ ใครเจอแล้ว ใครเจอแล้วขอโอเคหน่อย
แม่ขอไม่หน่อยมันไม่สะอาด
โอเค เสร็จแล้วให้เราเตรียม
หนูไม่เอาเก็บอุ่นน้ำเพื่อแม่
ดินสอขึ้นมา เราจะมาเขียนตามเส้นปะไปพร้อมๆกันเนาะ มาทำพร้อมกันเลยนะคะ
แล้วเสร็จแล้ว
สอขึ้นมานะ อู้เสร็จแล้วเหรอ มาทำพร้อมกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราชื่อเลือก ดินสอขึ้นมาอ่ะ แล้วเราก็เขียนตามเส้นปะไปเลยนะ พร้อมๆกันนะคะ เขียนเริ่มจากเส้นแรกลากเส้นตามเขาไปเลย ง่ายๆหนูก็เขียนตามไปเรื่อยๆนะ เส้นแรกเสร็จก็เขียนเส้นที่สอง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จหมดแล้วเหรอ อ่ะทำไปให้หมดนะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ดีมากเลยดีมากเลยอ่ะแต่ใคร
ครูค่ะว่าเรื่องตั้งมากนะ
อะไรนะคะ เราก็เขียนตามไป
ต้องวาดรูปนะคะ ถึงพ่อเกรฟแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะวาดข้างบนนะเดี๋ยวเราจะทำที่หลังนะคะ เราเขียนอันนี้ให้เสร็จ
ไปแล้วค่ะ
เขียนให้ครบทั้งสองคำเลยนะ โอเค รอเพื่อนก่อนบางคนยังไม่เสร็จนะคะ
ครูค่ะน้องเสร็จแล้ว
เอาสวยๆนะ เขียนตามรอยสวยๆนะคะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคดีมาก
M แอปเปิล M
ค่อยๆเขียนนะ ให้ครบทั้งสองคำเลยนะ ทั้งแอปเปิ้ลพิงกัว แล้วก็องุ่นผูเถาเลยนะคะ เราก็เขียนไปค่อยๆเขียน ไม่ต้องรีบ เอาสวยๆนะคะว่า ตั้งใจเขียนสวยโอเคค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ คุณครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเคดีมากดีมาก
คุณครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเคทีนี้เรามาดูคำข้างล่างนะเราก็เขียนเหมือนเดิมเขียนตามรอยเลย
ครูครับหนูเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
แล้วค่ะ
โอเคดีมาก
ครูค่ะเสร็จแล้วค่ะ
รอเพื่อนด้วยนะโอเคค่ะดีมากค่ะ
เสร็จแล้วครับ
รอเพื่อนแป๊บหนึ่งค่อยๆเขียนคนที่ยังไม่เสร็จค่อยๆเขียนตามรอยชื่อนะคะ เขียนตามรอยเลยนะคะ เอาให้มันตรงๆให้มันสวยๆนะ ให้เรียบร้อยนะคะ โอเค ค่อยๆเขียนไปไม่ต้องรีบนะ
เขียนข้างบนได้หรือยังครับ
โอเคค่ะใครเขียนสองคำนี้เสร็จแล้วขอโอเคหน่อยเราจะดูก่อน ใครเสร็จ ถ้าเสร็จกันส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปวาดรูปข้างบนนะคะ โอเคบางคนยังไม่เสร็จไม่เป็นไรรอเพื่อนแป๊บนึงนะ โอเค คนเสร็จแล้วนี่ สุดยอดเลยค่ะ รวดเร็วมาก ดีมาก ดีมาก รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้องรีบ ชิวๆนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ดีมากค่ะ รอเพื่อนแป๊บหนึ่งรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ
ครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
โหยสุดยอดเลยอ่ะเขียนเร็วมาก
ครับคุณครู
ดีมากค่ะรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
ครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ หนู
โอเคค่ะ
เสร็จแล้ว ครูคะหนู
โอเคโอเค
เราซื้อครับผมเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับคุณครู
โอเคค่ะงั้นเรามาดูข้าง
ครู คะครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ ครูคะ
โอเคค่ะ งั้นต่อไปเลยนะ ให้เราเปิดไปหน้าหน้าเดียวกันนี่แหละ เราดูข้างบนนะคะ เขาบอกอะไรเอ่ยเขาบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพผลไม้ตามคำสั่งเขามีบอกแล้วว่ากรอบแรกเราต้องวาดอะไรเอ่ย ตอแองอแตงโมโอ
เรามือครับที่จริงแล้วครับ
ใช่ไหม ใช่ เขาจะให้วาดแตงโมเรามาวาดแตงโมกัน แล้วก็เราจะวาดทั้งสองอันให้เสร็จก่อนแล้วค่อยระบายสีทีเดียว โอเคปะ โอเคนะคะ งั้นเรามาวาดแตงโมก่อนนะ แตงโมวาดยังไงมีใครจำได้บ้าง ก่อนอื่นให้เราวาดเส้นอะไร เส้นตรงแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราซื้อปิดไมค์ก่อน
ใจ
โทษทีอ่ะเดี๋ยวไม่ทัน
เราก็วาดเส้นตรงแบบนี้นะ เป็น เส้นตรงแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็วาดโค้งโค้ง จากมุมหนึ่งไปหาอีกมุมหนึ่ง นี่ก็จะเป็นโครงสร้างของแตงโมแล้วนะคะ ค่อยๆวาดไม่ต้องรีบนะคะ เสร็จแล้วเราก็วาดเส้นโค้งอีกอันนึงเป็นข้างใน นะคะเสร็จแล้วแตงโมยังขาดอะไรเขาจะมีเมล็ดใช่ไหมคะเราก็วาดเมล็ดเลยใครอยากได้เมล็ดกี่เมล็ด เราก็วาดลงไปได้เลย เมล็ดก็คือวาดโค้งๆนิดนึงเป็นเมล็ดอย่างนี้ นะคะเหมือนหยดน้ำเนาะ เสร็จแล้วเราจะสอนวาดเพิ่มอีกนิดนึงก็คือลูกแตงโมเอาปะ ลูกแตงโมนะคะก็คือให้เรา เห็นตรงนี้ไหมเราก็วาดโค้งเป็นลูกกลมๆไปข้างหลังอย่างนี้ เส้นโค้ง โค้งมันจะหลดตรงนี้ จะเป็นเหมือนแบบแตงโมวางไว้อยู่ข้างหน้าลูกแตงโมอีกทีแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาวาดก้านของแตงโมใช่ไหมขั้วของแตงโมแล้วก็ วาดโค้งๆขึ้นไปแบบนี้ นะคะ easy มาก เสร็จแล้วยังไงต่อเสร็จแล้วเรามาวาดลายของแตงโมนะคะ แตงโมเขาก็จะมีลายหยัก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 ใช่ปะ เราก็วาดจากขั้วเนี่ยเราก็วาดลายยัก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 ลงมา ยัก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 ลงมา ก็จะเป็นแตงโมแล้วเท่มากเลยเห็นแบบ ยัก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 ลงมาแบบนี้นะคะ ยังไม่ต้องระบายสีนะเดี๋ยวเราจะวาดให้เสร็จทั้งสองอันแล้วค่อยระบายทีเดียวโอเคป่ะ นะคะ โอเค ใครวาดแตงโมเสร็จแล้วขอโอเคหน่อยนะคะ เราจะดูก่อนนะว่า ใครยังไม่เสร็จค่อยๆวาดนะ ไม่ต้องรีบลูกไม่เป็นไร เอียงเอียงถ้าเส้นเอียงเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะคะ เป็นจินตนาการของหนู ศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ใครเสร็จแล้วขอโอเค ว้าว มีคนเสร็จแล้ว บางคนยังไม่เสร็จไม่เป็นไรโอเค โอเค รออีกแป๊บหนึ่งให้เวลาเพื่อนวาดแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค โอ้เราจะเห็นคนโอเคเสร็จแล้ว เอ๊ะมีคนโชว์ผลงานด้วยนะ
แล้วครับพี่จีเสร็จแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้ดี
หนูเสร็จแล้วค่ะ
มาก โอเคค่ะอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปเรามาวาดส้มดีกว่า
เสร็จแล้วครับ
นะคะ โอเคดีมาก โอเคค่ะ เรามาวาดส้มดีกว่า ส้มจะวาดกี่อันดี วาดสองลูกดีไหมเท่ๆนะคะ วาดส้มง่ายๆมาก ก็คือเริ่มจากการวาดวงกลมใช่ไหม จะวาดกี่ลูก ใครอยากได้กี่ส้มกี่ลูกก็วาด สมมติเราจะวาด3ลูก เราเธอก็วาดกลมๆ3อัน นะคะ อยากได้ส้มกี่ลูกก็ได้นะ แล้วแต่ เสร็จแล้ว ส้มเขาจะมีขั้วใช่ไหม เราก็วาดขั้วของส้ม วาดขั้วของส้มขึ้นไป เป็นโค้งๆนะคะ เสร็จแล้วก็วาดใบไม้ของส้มใช่ไหม เราก็วาด ใบไม้ไปเลย เป็นโค้งๆแบบนี้นะ เสร็จแล้วส้มเขาจะมี รอยขรุไหมคะ <coughs> เสร็จแล้วส้มเขาจะมีรอยขรุขระใช่ไหมเราก็ วาดจุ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 ด ตรงผิวส้ม แบบนี้ จุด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  ใครว่าถึงตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ <coughs> สามารถระบายสีได้เลยนะสามารถระบายสีได้เลย ระบายสวยๆเลยนะคะไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆระบาย นะ
แล้วคือโดนปิดไมค์ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
บีบอกว่าถ้าธุระของตัวเองไม่เสร็จแล้ว
คุณอาตี้ค่ะไม่มี คุณอาตี้ค่ะ
เจอเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะมาหนูได้
โอเคไหนไหนไหนเพื่อนบางคนยังไม่เสร็จรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะอ๋อใคร
แล้วค่ะ
คนเสร็จแล้วแล้วอยากตกแต่ง
หนูก็เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ดีมาก
ยัง
ใครเสร็จแล้วเราอยากระบายตกแต่งก็ได้นะคะ
ครับยังไม่เสร็จ ครับ
ไม่เป็นไรนะคะ
สวยมากเลยค่ะ คุณครูคะหนูระ
ใครเสร็จแล้ว โอเคดีมากใครอยากระบายตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะ หรือคนยังไม่เสร็จไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆระบาย ตกแต่งเพิ่มเติมยังไงอย่างเช่น หนูชอบแตงโมมากเลย เป็นคนชอบทานแตงโมใช่ปะหนูก็วาดหัวใจไปเลยนะ ตกแต่งได้เลยตามใจชอบนะคะ ตกแต่งได้เลย คนเสร็จแล้วอ่ะ แต่ว่าคนยังไม่เสร็จไม่เป็นไรไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆตกแต่งเอาแบบสวยๆนะคะ สมมติเราซื้อแบบอยากวาดก้อนเมฆ ให้อยู่ตรงส้มอย่างนี้ก็ได้ตกแต่งได้ตามใจชอบเรานะคะ ตกแต่งสวยๆเลยนะ นะคะ ไม่ต้องรีบเลยค่ะ คนยังไม่เสร็จไม่เป็นไรค่อยๆระบายไปนะคะ โอ้มีคนเสร็จแล้วด้วยอ่ะโอ้ ชื่ออะไรเอ่ยเดี๋ยวเราจะดูชื่อก่อน พิยดาใช่ปะ3/3โอ้ดีมาก สุดยอดไปเลยนะคะ ของ พาริสามาตัง
เสร็จแล้วครับ
ดีมากดีมากโอเค รอเพื่อนแบบหนึ่งไม่ต้องรีบนะคะ อุ้ยสวยจังเลยดีมากโอ้เราตั้งใจกันมากเลยอ่ะดีมาก
3/2นะครับ ชื่อมาตินนะครับ
โอเค โอเคค่ะโอ้ดีมาก ต่อไป เราชื่อเห็นของวรธนันวรธนันใช่ปะ ดีมาก แล้วก็นวัดโอ้สวยมากสุภาวดีอุ้ยสวยจังเลยดีมากเลยนะคะ
ทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมเอาดีมากน้องวิน3/2อู้
คุณครูขาหนูวาดยากเต็มเลย
อ๋อได้นะคะตกแต่งสวยๆเลยนะ ไหนเราจะดูซิมีใครเสร็จแล้วอีก น้องคณิษฐาน้อง เดี๋ยวนะ น้องไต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 เหรอ น่ารักมากดีมากดีมาก3/6นะคะ มีใครอีก
คุณ เหงาคือครับผมทำเสร็จแล้วครับ
โอ้ดีมากเลยดีมากนะคะเดี๋ยวเราชื่อเลื่อนดูก่อนนะ รันระดา3/2อุ้ยสวยจังเลยดีมาก
ขอบคุณครับผมทำเสร็จแล้วครับ
ของฉันอยู่ข้างหลังฉัน
ระดาก็สวยโอเคดีมากค่ะไหนเราชื่อเลื่อนดูก่อนนะวรลิฐา ดีมากเลยโอ้สวย
ขอบคุณครับผมทำเสร็จแล้วครับ
ครับเดี๋ยวเราชื่อเลื่อนก่อนหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
ครูครับหนูเสร็จแล้วครับ
โอเคดีมากคุณพัฒน์ดีมาก กูดเลย
ครูครับ
นาวินครับ
พี่สาวของฉันอยู่ข้างหลัง
นาวินดีมาก
ฉันครับ
น้องแม็กดีมากโอเค
เฮ้ยคุณครูไม่รู้ชื่อหนูอ่ะ
หลังฉันได้เหรอ2 2 2
เราจะต้องเลื่อนดูนะ
2 2 2 6
หนูบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้
คะแป๊บนึงนะ
5 8 8 8
หนูก็บอกไปแล้ว
พี่ของฉันอยู่ข้างหลัง
โอเค ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณครูเปิดไมค์ไปแล้ว หนูเปิดไมค์ตั้งแต่
น้อง นารินทราว้าวดีมากสวยมาก
พี่ของฉันอยู่ข้างหลังฉัน
นั่งคือ
เลย
ครับ
อยู่ใน
เราจะเลื่อนดูกันนะ เราจะต้องค่อยๆมุกลดาสวยมาก
หน้ายิ้ม แล้วเชื่อมัน ได้จิตกันอยู่ที่เขาไอ้เยอะเบียดจริงเลย
ดีมากดีมาก โอเคค่ะของพิชาภา3/3 ดีมาก
เบียด
ไหนเราจะดูซิคนนี้ชื่ออะไร
ผ่านสาง
สุ ชัญชยา สุชัญญาดีมากค่ะสุชัญญาดีมาก
ไอ้เบีย
พิ
ผ่านสา
โอเคดีมาก
บงบางเด่นเด่นไม่สุด
โอเคนะ
แล้วเงินบางบางอีก
คุณครูคะ
โอเคต่อไปเราจะเลื่อนดูซิมีใครเสร็จแล้วบ้าง ปรวัตรกูดดีมากนะคะโอ้ยคนนี้ทำสวยจังนะชื่อดูชื่อก่อน เจ้าสัว สุดยอดเลยนะคะสวยมากนะคะณภัทร3/2ดีมากสวยมากเลย ทักษกร3/6นะคะอุ้ย กดไลค์นะคะดีมากดีมากดีมากนะคะ โอเค โอเคงั้นเรามาดูผลงานเพื่อนๆกันดีกว่าเนาะ ไหน โชว์ให้ดูหน่อยใครเสร็จแล้วโชว์ให้ดูหน่อย
เสร็จแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ
โอ้โห ยสวยมากเลยจริงๆด้วย
หนูเสร็จก่อนเพื่อนเลย
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะอุ้ยสวยมาก บางคนก็เป็นแตงโมสีแดง บางคนก็เป็นแตงโมสีเหลืองแล้วแต่
หนูเสร็จก่อนเพื่อนเลยค่ะ
มันจะว่าสีเหลือง
หนูเสร็จก่อนเพื่อน
อุ้ยดีมาก
สี่
โอ้ยเก่งมาก ใครทำเสร็จ
ลาพี่นัตตี้
ก็ดีมากแล้วนะคะ
ลาพี่นัตตี้ ค่ะ
ค่ะ โอเคกูดสวยมากเลยเราชิเลื่อนดูหน้าอื่นก่อนนะ เพราะว่านักเรียนเยอะมากเลยชิต้องค่อยๆดูนะ อุ้ยดีมากเลยอ่ะ สวยมาก โอ้เอาลงได้เอาลงได้ ตบมือให้ตัวเอง
ใช่ไหมครับ
เก่งมาก ค่ะวันนี้นะ
เลย
ฟังเราช่วยก่อนนะ วันนี้เราก็ทำหน้านี้เสร็จ
คุณครูครับไม่ต้องการใช่ไหมครับ
โอ้ดีมาก ดีมาก โอเคค่ะ
นี่ข่าว
โอเค วันนี้เราก็ทำหน้านี้เสร็จแล้ว
ไอชี
ครั้งหน้าเราจะมาทวนเรื่องเสื้อผ้ากัน เราจะมาวาดเสื้อผ้ากันนะคะ โอเคปะ
ไหนครูเมื่อก่อนครูบอกว่าครูจะวาดบ้านไม่ใช่เหรอคะเนตตี้ค่ะเคเสร็จแล้วครับ
โอเค อ๋อวันนั้นอ๋อวันนั้นเวลามันไม่พอไง
คุณครูครับพี่เคเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยว โอเคค่ะ
ไอเด้อ
ดีมาก ดีมากเลย โอเค งั้นเดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาเรียนวาดเสื้อผ้ากันนะคะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราเจอกันครั้งต่อไปค่ะ ใจเจียน ใจเจียน บ๊ายบาย ใจเจียน
ใจเจียน
ค่ะ เราไปพักก่อนเนาะ
ใจเจี
ใจเจีย
ย นเวียน
น
เจียน